รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะเป็นเดทแต่งลูกไม้แบบนี้นะพี่ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือน feel ใส่คลุมนะลูกไม้คือเนื้อสวยมากๆงานตัวนี้นะคะพี่งานป้ายอย่างดีงานเป็นคอกลมนะแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบและพี่ดูชายกระโปรงนะคะพี่ไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆลูกไม้ด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีงานเกรดขายส่งผ้าพรีเมียมเลยส่วนซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะพี่มั่นใจได้เลยส่วนด้านหลังพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมค่ะเป็นผ้ายืดวินเวฟนะพี่เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายด้านหลังจะไม่มีซับในนะชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ส่วนด้านหน้าก็แต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้แล้วก็มีซับในนะคะพี่ด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเลยตัวนี้เป็น feel ใส่คลุมแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้ค่ะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วนะคะพี่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนิ้วนะความยาวนะตัวนี้นะคะพี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยพี่ดูทรงนะเป็น feel ใส่สบายๆและผ้าดีมีน้ำหนักค่ะจะอกเล็กก็ได้จะอกใหญ่ก็ได้นะตัวนี้หนูขอจัดโปรให้พี่นะจากปกติเราส่งสามถ้วนนะบอกเลยรุ่นนี้อันนี้หนูขอให้โปรนะสองสามเก้าพอพี่เอาไปแค่สองสามเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบจุดอกอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้หนูจัดโปรให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นนะสีบานเย็นนะคะพี่เป็น feel แบบนี้ใส่คลุมแบบนี้นะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่สองสามเก้านะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆเลยลูกไม้อย่างดีเลยอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะตัวนี้หนูขอให้โปรพี่พิเศษจริงๆสองสามเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่งานสวยทุกสีลูกค้าลูกไม้คือสวยมากตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชาค่ะตัวนี้เป็นส้มชานะนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่หนูขอให้โปรพี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้าคุ้มมากลายนี้ลูกไม้สวยมากหนูขอให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่ดูเนื้อนะงานสวยมากๆค่ะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะเป็นเดทแต่งลูกไม้แบบนี้นะพี่ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือน feel ใส่คลุมนะลูกไม้คือเนื้อสวยมากๆงานตัวนี้นะคะพี่งานป้ายอย่างดีงานเป็นคอกลมนะแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบและพี่ดูชายกระโปรงนะคะพี่ไม่ได้ตัดชายตรง งานสวยมากๆ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดี งานเกรดขายส่งผ้าพรีเมียมเลย ส่วนซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะ พี่มั่นใจได้เลย ส่วนด้านหลังพี่เป็นผ้าเทพตัวเดิมค่ะ เป็นผ้ายืดวินเวฟนะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบาย ด้านหลังจะไม่มีซับในนะ ชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ ส่วนด้านหน้าก็แต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้ แล้วก็มีซับในนะคะ พี่ด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเลย ตัวนี้เป็น feel ใส่คลุมแบบนี้นะคะ พี่รุ่นนี้ค่ะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะคะ พี่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะ ความยาวนะ ตัวนี้นะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย พี่ดูทรงนะ เป็น feel ใส่สบายๆ และผ้าดีมีน้ำหนักค่ะ จะอกเล็กก็ได้ จะอกใหญ่ก็ได้นะ ตัวนี้หนูขอจัดโปรให้พี่นะ จากปกติเราส่งสามถ้วนนะ บอกเลยรุ่นนี้ อันนี้หนูขอให้โปรนะ สองสามเก้า พอ พี่เอาไปแค่ สองสามเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบจุดอกอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้หนูจัดโปรให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นนะสีบานเย็นนะคะพี่เป็น feel แบบนี้ใส่คลุมแบบนี้นะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่สองสามเก้านะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆเลยลูกไม้อย่างดีเลยอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุด สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะตัวนี้หนูขอให้โปรพี่พิเศษจริงๆสองสามเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ งานสวยทุกสีลูกค้าลูกไม้คือสวยมากตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชาค่ะตัวนี้เป็นส้มชานะ นะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่หนูขอให้โปรพี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้าคุ้มมากลายนี้ลูกไม้สวยมากหนูขอให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่ดูเนื้อนะ งานสวยมากๆค่ะ